โอ้ยพี่โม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 ตื่นตื่นตื่น ตื่น
อะไร
วันนี้ เรามาที่ไหนเรามาที่ Squid Game อีกแล้ว
อ้าว มาอีกแล้วเหรอ
ใครมาสมัครในนี้ แล้วมัน
พี่ไม่อยากมาแล้วเนี่ยจริงอ่ะโอ้โหแล้วเราจะเอาเงินแล้วเราต้องเอาเงินเปล่า
ทุกท่าน โปรดฟังทางนี้เฮ้ย
ทางไหนอ่ะ
ทางต้นมะพร้าวหรือเปล่าใช่ครับ ตอนนี้เกมที่หนึ่งกำลังจะเริ่มขึ้นแล้ว นะครับ ก็ควรเดินไปที่สถานที่นะครับ ไป สถานที่เดิมเราอยู่ตรงนั้นน่ะ น่าจะเป็นเกมอะไรอีกเนี้ย เป็นเกมอะไรอีก
น่าจะตรงนี้นะที่เราเดินที่อยู่ที่เดิมอ่ะ
2 วันก่อนเนี่ย
มาต่อแถวต่อแถวต่อแถว
ต่อแถว
มันอยู่ข้างหน้าเลยถ้างั้น
สวัสดี เฮ้ยเกมที่หนึ่งยังครับผู้คุม ใช่ครับเกมที่หนึ่งแล้ว เกมที่หนึ่ง
อย่าเดินสิ
เกม
อย่าเดิน
ต่อสู้กันครับเฮ้ย
ฮะ
ถ้าใครแพ้ตายไปเลยครับเฮ้ย
เฮ้ยน้องปัน
แต่ว่าจะมีคู่ให้จับครับ คู่อีกคู่หนึ่งไปรอคุณอยู่ตรงนู้นแล้วครับ เฮ้ย
เราต้องแข่งกันไหมเนี่ย
ไม่ต้องครับ เดี๋ยวคุณผู้ชายฟังทางนี้กันทั้งหมดครับ นั่นก็คือไม่ต้องแข่งด้วยกันครับถ้าคนที่มาด้วยกัน แต่คน
อ๋อ
ต้องแข่งกับคนอื่นครับ
<coughs>
เฮ้ยไปเริ่มสถานที่กันเถอะ เฮ้ยตรงนี้ใช่ไหม ไป โอ้ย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 พี่โมผ่านไหมเนี่ยพี่โมผ่านไหมพี่โมผ่านไหม
เฮ้ย ผ่านแล้ว
โอ้ยพี่โมผ่าน
หัวแตกไปดี
โอ้ยพี่โม โอ้ นึกว่าคนจริงแชมป์โลกนะเนี่ย ทำไมต่อยเก่งอย่างนี้เนี่ย
พี่โมก็ไปเป็นเรียนแชมป์มวยมา
เมื่อวันก่อนนี้ก็ต่อยน้องกันล้มไปแล้วนะ
แต่ตอนไหน
สวัสดีครับท่านผู้ชมนะ เฮ้ย ทุกคน ตอนเนี้ย เฮ้ยทำไมน้องปัน แบบ ตอนนั้นน้องปันเพิ่งตื่นเช้าอยู่เลยเบ้อ ตอนนั้นเรายังอยู่ที่บ้านสีฟ้าอันสดใส บ้านไม้
หรอ
บ้านไม้อยู่เลยอะตอนนั้นเราไปเที่ยวไม่ใช่หรอจำได้ไหม ไปโรงแรม ไปเที่ยว เล่นสระน้ำอย่างสบายใจแล้วก็นอนบนสระน้ำ แล้วพอตื่นขึ้นมาก็เจออย่างนี้แล้วอ่ะ ทำไมเนี่ย
จริงๆด้วย
เฮ้ย ถึงเวลาเข้านอนแล้ว
ก็งั้นเราไปนอนกันเถอะ
เที่ยงคืนเป๊ะๆไม่ใช่
นอนที่ไหนเนี่ยเราต้องไปนอนที่ไหน
หนึ่งทุ่มเป๊ะๆเลย เฮ้ย
ไม่อยากนอนเลยอ่ะ
พี่โมนั่งพี่โมเหมือนน้องปันจะปวดขี้นะขอขี้กัน
นั่งรอตรงนู้นนะ เมื่อไหร่น้องปันจะเสร็จเนี่ย
ไปตั้งตุชกัน เสร็จแล้ว ล้างเสร็จแล้วล้าง
งั้นเดี๋ยวต้องไปนอนกันแล้วไปเดี๋ยวผู้คุมว่า
เดี๋ยวผู้คุมยิงเราไส้แตก
แต่พี่โมยังไม่อยากนอนนะพี่โมนั่งดูรอก่อนก็แล้วกัน
เฮ้ย แต่เราต้องไปนอนแล้วเนี่ยนี่ห้องนอนเรานะ ไปเข้าห้องนอนได้แล้ว เข้ามาได้แล้ว เข้ามาแล้ว
ไป
ไป ตอนเช้าต่อมอ โอ้ยพี่โมเนี่ยไปไหนเนี่ยเอ้ามันเอ้าเฮ้ยป้ายบ้าอะไรเนี่ยอู้ อะไรอ่ะ นี่เปิดสวนสัตว์ใหม่เหรอหรือว่าอะไร เฮ้ยเปิดเอ้ยตื่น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 ฝันถึงรถอีกแล้วเหรอเนี่ย
รถ
เฮ้
ของฉัน
ย เฮ้ย
รถอยู่ตรงนู้น
เฮ้ย พี่โมตื่นเดี๋ยวผู้คุมยิงเราตายนะ เหมือนเมื่อก่อนเดี๋ยว
ไปมา
ไม่ใช่
โจรบุกบ้านโจร
ไม่ใช่
เดี๋ยวไปยิงให้
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อะไรอ่ะ
โอ้ยเดี๋ยวผู้คุมยิงเราตายเดี๋ยวผู้คุมยิงเราตายหรอกเพราะว่าเราไม่ตื่นเนี่ย
จริงเหรอ
น้องปันเพิ่งได้ท่าใหม่มาเนี่ยเพิ่งไปคิดท่ามาได้เลยเนาะ
ทันเหรอ
โอ้ยน้องปันเพิ่งได้ท่าใหม่มาเนี่ย โอ้ย โอ้ยมันคือแบบฟินมากเลยอะท่าสุดท้าย
ต่อยน้องปันพี่ว่าต่อย
โอ้ย
มาเล่นต่อยกัน
ทุกท่านโปรดฟังทางนี้ เฮ้ย
ทางไหนอะ
ทาง อ๋อทางบ้านสีแดงครับ อ๋อ
โอเคต่อแถวกันก่อน
ตอนนี้ ทุกท่านนะครับต้องมา เดี๋ยวใกล้จากเกมที่2แล้วนะครับทุกท่านต้องไปแล้วโอเค ไป
จะเกมที่สองแล้วอย่างน้อยเราก็ขึ้นไป
จากที่นอนที่นี่กันเถอะ
เกมที่สองเกมอะไรเนี่ย คน เฮ้ย งงมากเลยค่ะ นี่พี่โมเอาสเก็ตบอร์ดมาด้วยเหรอเนี่ย พวกคุณไม่ยึดเหรอ
เรียบร้อย
พวกคุณไม่ยึดเหรอ
พี่มาแอบเอาเข้ามา
เฮ้ยถ้วยรางวัลนี่ไงเงินรางวัล ถ้าเรา
เอ้ยจริงๆด้วย
ใช่เงินรางวัล
เงินรางวัล
จะได้เป็นแก้วทองเลยนะ อุ้ยดูดิได้เป็นปืนทองเลยอ่ะอุ้ยอะไรอ่ะ อย่าเข้าไปใกล้ เฮ้ยดูดิถ้าเราได้รางวัลนะ
ได้รางวัลกลับไปแล้วก็รางวัลปืนกลับไป
เรา
พ่อแม่เราต้องภูมิใจแน่ๆเลยอะเหมือนฝัน
ใช่เราต้องภูมิใจแน่ๆ แต่เราได้อยู่ในความฝันไหมเนี่ยตบหน้าตัวเองก่อนดิพี่โม หันหน้ามาก่อนเดี๋ยวเผื่อเป็นความฝัน
โอ้ย
ไม่ได้เป็นความฝันพี่โม ถ้าเจ็บอ่ะ
ตีมืออย่างนี้ได้ไหมเดี๋ยวยิงเลย
ไม่ อย่า ยกมือเลยยกมือขึ้นแล้วหมุน
ไป
ไป
เราไปเกมที่สองกันเลย
เกมที่สอง เกมที่สองจะเป็นเกมอะไรเนี่ย พี่โม รู้ป่าวว่าทำไมบ้านเรามันยากจน รู้ไหมทำไมบ้านเราแบบไม่ค่อยมีเงินรู้ไหม มันแอบไปเติมเกมมินิเวิลด์หมดแล้ว
โอ้โห
เติมเกมเนี่ย
ว่าอะไรเงินที่บ้านหายไปไหน
100,000เอาไปเติมอ่ะ100,000เอาไปเติม มาต่อแถวกัน มา เฮ้ย เดี๋ยวเขาบอกว่าจะมีเสียงเพลงมา เอ้ยจบแล้วเหรอ แค่นี้เหรอ
ทีนี้เราต้องมาเรียงเป็นแถวแล้ว
มา เกมที่สองนั่นก็คือ เกม ที่จะต้องแข่งว่ายน้ำกันครับ
ฮะต้องแข่งว่ายน้ำหัวว่ายน้ำไม่เป็นเหรอน้อง
ไม่ใช่ต้อง
ฮะแล้วผู้คุมพูดผิดได้ยังไง
เอาผู้คุมอาจจะแบบหลงเกมมั้งหลงเกม น่าจะเป็นเกม
เกมว่ายน้ำน่าจะเป็นเกมที่สามนะ
เกมที่สองนี่นั่นก็คือ
อะไรอ่ะ
ใครชกกันได้นะครับ
ฮะ
ใครชกกันได้ คนนั้นก็ชนะเกมนี้ไปครับ แต่
แล้วเราต้องอยู่ด้วยกันไหมเนี่ย
ไม่ต้องครับไม่ต้องก็ตามกฎเหมือนเกมที่หนึ่งเลยนั่นแหละครับ ห้ามอยู่ด้วยกัน
โอเคถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพี่โม
สองพี่น้องครับ ไปหาคู่ก่อนนะ นี่ตรงนี้
ไปหาคู่ก่อน
อาจจะมีคู่ โอ้ เฮ้ยเฮ้ยพี่โมชนะไหมพี่โมอยู่ไหนพี่โมอยู่ไหน พี่โมชนะไหม ไม่ พี่โมอาจจะไม่ชนะก็ได้ พี่โมจะตายไหมเนี่ยไม่ พี่โมอยู่ไหน พี่โม
เฮ้ยพี่โมอยู่ที่ไหนเนี่ยมันไม่ใช่เกมชกมวยเนี่ย
อะไรพี่โม
พี่โมมาผิดที่ไหมเนี่ย
เอ้าพี่โมได้ชกมวยยัง
ยังเลยอ่ะ
นี่ พี่โมอาจจะเป็น ทุกท่านครับ
ไหนน้องปันเนี่ย
พี่โมน้องมันอยู่นี่ทำไมพี่โม
พี่โมน่าจะละเมอคือปีนขึ้นมาอยู่บนนี้เลยน้องปัน
ไม่ใช่ครับ นั่นคือเกมเสริมของพี่คุณครับเอา
ฮะเกมเสริม
เกมปีนถ้าใครปีนได้ก็ผ่านเกมนี้ไปครับ
ไหนน้องปันนะ
โอ้ยน้องมันอยู่ตรงนี้กระโดดลงมาเลย
เกมเสริมเลยเหรอ
เกมเสริมมั้งก็ไม่รู้อ่ะ นี่มียางด้วยกระโดดขึ้นไปไหม ลงมาได้แล้วมาได้แล้วพี่โมลงมา
โอเค
เดี๋ยว
ต้อง
เราต้องไปเข้านอนแล้วนะตอนเนี้ย4 ทุ่มแล้วเรานอนดึก เดี๋ยวเราขอบตาดำเตอะเดี๋ยว
ไปดีกว่า
เฮ้ยวันนี้ เขาให้เข้าที่สุดพิเศษด้วย เข้าไปนอนดีกว่า นอนก่อน บ๊ายบาย เฮ้ย
เฮ้ยนอนดีกว่า เอ้าแล้วห้องนี้ห้องอะไรเนี่ย
เฮ้ยพี่โมเนี่ยพี่โมตื่นได้แล้วตื่นตื่นตื่นถ้าอย่างนั้นผู้คุมเราจะมายิงนะเดี๋ยวเขาฝากปืนมาให้น้องมาเลยเนี่ยตอนนี้
เฮ้ย เนี่ยนะผู้คุมเขาจะฝากปืนมาได้ยังไง คือน้องปันมีปืนติดตัวอยู่แล้ว
ใช่ไงในเกมที่หนึ่งเอาเบิร์พี่โมก็มีเบิร์ AW ถ้าใครรู้จัก เฮ้ยไม่ใช่น้องปันไม่ได้เอาเงินไปเติมมินิเวิลด์ที เอาไปเติม Free Fire อะ Free Fire ได้เพชรอย่างเยอะเลยเติม100,000นี่โอ้ได้กี่ล้านเพชรเราก็ไม่รู้ ไม่ใช่อ่ะไม่ได้กี่ล้านเพชรหรอก
แต่ว่าพี่โมปีนไม่ได้นั้นปีน
เฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะโอ้ ในเกมเฮ้ยเบอร์เขาก็บอกไปแล้วเบอร์ว่าแบบเกมเนี้ยเป็นเกมปีนป่าย อ๋อเกมปีนป่าย โอ้ยเกมปีนป่ายเนี่ยมันง่ายสำหรับน้องปันจังเลย easy
Easy แต่มันไม่ easy สำหรับพี่โมนะสิเนื่องจากว่าพี่โมปีนป่ายไม่เป็นอ่ะ
easy เพราะว่า ปีนป่ายไม่เป็นแต่น้องปันปีนเป็นนะเบ เฮ้ยพี่โม โอ้นี่เกมลูกแก้วใช่ไหมตอนเนี้ย น้องปันถือคู่หรือขี้
ขี้แล้วกัน
พิษ เอาลูกแก้วมาให้น้องปัน
อ้าว
อ่ะต่อไปน้องปันต้องเดาของพี่โมต่อ
อันนี้คู่หรือขี้
ขี้
เฮ้ยถูกได้ไงอะโกงปะเนี่ย
ไม่ได้โกงไม่ได้ดูเลย
เอาไปเลย
นี่ มาอันนี้คู่หรือขี้
คู่
ผิดขี้
<laughs> น้องปันทำไมยังไม่เห็นเดาถูกว่าไงอะทำไมน้องปันเดาเก่งจังเลย
พี่โมบ้าง
อันนี้คู่หรือขี้
เมื่อกี้พี่โม คำนวณไว้กี่ลูกอะ ไอตอนรอบแรก
คำนวณไว้ 2 ลูก
2 ลูกมา อันนี้ พี่โมบอกต่อสิ
อันนี้คู่หรือขี้ล่ะถามแล้ว
คู่
ถูกได้ยังไงอ่ะเนี่ยทำไมเดาเก่งจัง
คำนวณไว้กี่ คำนวณได้กี่อันเนี้ย10 ลูกเหรอ
เอาไปเลย 2 ลูก
2 ลูกเหมือนเดิมเลยเหรอ มา อันนี้คู่หรือขี้
คู่
พิษขี้ อ่ะต่อไปพี่โมเดาต่อสิ
แต่ เนี่ยน้องปันแต่พี่โมไม่เหลือลูกแก้วแล้วนะ
ฮะ แสดงว่า ไม่จริง ไม่
บ๊ายบาย
พี่โม ไม่จริงพี่โมจะตายเหรอเนี่ย
พี่โมไม่ได้อยากจะตายหรอกนะแต่
น้องปันเดาถูก หมดเลย
น้องปันไปเถอะ ชีวิตของน้องปันยังมีอะไรรออยู่อีกเยอะ
ไป
ผู้เล่น248ถูกกำจัด